สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเป็นมื้อเลขออกครับผม วันหวยออกครับมื้อนี้ฮ้อนครับ เฮาอยู่จุดใดนั่น เดี๋ยว สิบอกพี่น้องก็คือ แก่งหินงามเหมือนเดิมพี่น้อง บรรยากาศที่ร้อนจัดครับ ก็เฮาก็เลยลงหนองครับ พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง <coughs> เบิ่งเขาเล่นน้ำ เจ้าของก็เล่นน้ำเหมือนกันครับผม สิเป็นแนวไหนนั่น ไปกันเลยครับผม ไปเลย เจอกันบรรยากาศแดดจัดครับพี่น้อง ช่วงของแดดจัดฮ้อนอีหลีครับมื้อนี้ โอ้เสียงรถ วัยรุ่นมอไซค์มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานนักท่องเที่ยววัยรุ่นมาแต่ทางไหนน้อ เดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งครับผม ท่องเที่ยวมาหลายพี่น้องวัยรุ่นทั้งนั้น โอ้นักท่องเที่ยวเริ่มมาหลายแล้ว วัยรุ่นล้วนๆ สิได้คนติดตามเพิ่มกับบัดนี้ละ <laughs> ฮ้อนอยู่ก็อดเอา <laughs> โอ้นี่นักท่องเที่ยวเฮาหลายครับ ทีมงานวัยรุ่นมา เล่นน้ำครับฮ้อนบรรยากาศฮ้อน พอดีกับน้ำโขงขึ้นเล็กน้อยน้ำพอดีครับ เจอกันคลิปนี้ครับ เจอกับทีมงานวัยรุ่นเล่นน้ำ คล้ายๆครับคลิป ต้นๆครับ แต่ปีปีที่แล้วครับผม เจอทีมงานวัยรุ่นเฮาอีกแล้ว เล่นน้ำฮ้อนว่าซั่น <laughs> โอ้ เดี๋ยวเฮา สิลงไป ปลา ปลาลายว่าซั่น
ทีมงานโพไซครับมาวันนี้
โอ้ทีมงานโพไซครับ ทีมงานวัยรุ่นโพไซมาเที่ยวหาดชมดาวพี่น้อง แล้วเขาสิแสดงหยังให้เฮาเบิ่งมื้อนี้ <laughs> ตามตามเบิ่งกัน ตามเบิ่งเขาก่อน ทีมงานหนุ่มรูปหล่อเฮาทั้งหลาย
แม่ แม่ขึ้นมองใด แม่มันขึ้นนี่แหละ
เย็นว่าซั่น นี่ครับ
มันตักว่าคนกินเขา
คลิปนี้หากินคลิปนี้ก่อนครับ ทีมงานวัยรุ่นเฮาสิโชว์สเต็ปว่าซั่น ฉากเสี่ยงตายว่าซั่น เสียกลางหลังลงครับพี่น้องเอ้ย ตา
แม่กูขึ้นมาได้
เสียพลังครับ
มาโทรศัพท์กูได้ เว้ยเอ้ย
นี่ครับ
กูหนาเลิกเว้ย
มาเจอโดยบังเอิญครับ
ไปฝ่าน้ำบ่เป็นก็จมนะครับ
เย็นหลายๆครับ
มันลูกแห้งครับ
สุดยอดครับ
ไปแล้วหมอดอนมันเล่นอยู่
มาพ้อโดยบังเอิญครับพี่น้อง นี่ครับมีถ้ำ ลอดถ้ำขึ้นไป สิเป็นหม่องเหยียบ ขึ้นมากระโดด ด้านบนพี่น้อง
มึงนั่งไงเอ็นยัง มึงนั่งยังก่อนนี้เลย
ซึ่งคลิปที่เขาเคยถ่ายแล้วสองสามคลิปครับ
ลงมา
แม่งกัดคอก็จะคออยู่
มา ลงมาเลย มาไหมอ๋ออันสองเลย
ไม่
เอาแม่บนถาขายมึง
ใช่ละ
นะ ยังไปดูไป
เจ็บตีนเลย
เจ๊ถึงสาดวะ เนี่ย บ่เลิก
แม่โดดลงมาเจ็บตีนอยู่
บัว ไปเออ
อย่าเจ็บตีนเลย
นี่ตากับหลัง
นี่เจ็บตีน
นี่ตี
มันสิซับ
นี่ครับ
เอาลวดบ่ถือ ให้มันชายให้มันกับตีกันกะ
แล้วก็ยังไปเรียกยังไปรุ่นเจ้าของมาเนี่ย <laughs> ไอ้เบิ่งเจ้าของในคลิป ครับบรรยากาศที่สวยงาม ครับ วัยรุ่น มาเล่นน้ำ วันหยุดครับ บรรยากาศร้อนครับ
วันเสาร์ก็พบกันอยู่ ใส่กับหาใส่สูงเด้อพี่น้อง
อ๋อ มีหาดไทยสูง
น้องสอยสวรรค์ครับ
นี่
นี่ครับ
นำเสนอนำใดได้ได้ผู้ใดสิเสนอหยังก็เสนอหมองเที่ยวหมองใด
อาทิตย์หน้า
ให้ เอฟ ซี ได้
วันเสาร์ครับเดือนหน้านี่ครับ น้องสอยสวรรค์ไปได้ครับ
โอ้ น้ำตกสร้อยสวรรค์ว่าซั่นทีมงานวัยรุ่นว่า
ขี่มอไซค์ไป
เป็นทริปเป็นทริป เป็นทริปวัยรุ่นขี่มอไซค์ไปเที่ยว อ่าน้ำตกสร้อยสวรรค์ว่าซั่น วัยรุ่นแจ้งข่าวไว้ เอฟ ซี
รับหลังนี่แม่
วันเสาร์หน้านี่ครับ
วันเสาร์หน้า เอฟ ซี ท่านใดอยากอยู่อยู่อุบลก็อยาก ไปเที่ยวอยากไปเบิ่งก็นำไปเบิ่งนะครับเด้อ มีประมาณจักคันเฮาเป็นเป็นร้อยบ่
ประมาณ คือพันนี่นะคะเดี๋ยวว่าส่วนหมู่ไปอยู่อยู่
โอเค ทริปทริปหน้าครับพี่น้อง วัยรุ่นเพิ่นสิไปน้ำตกสร้อยสวรรค์ ตัวเขาสีย่างกันเทิงครับ ชึก เขาทำเขาก่อน เขาทำเขาก่อน เฮาก็ฮ้อนคือกันเฮาก็สิไปเล่นน้ำหม้องนั้นคือกัน
ไปซื้อไปดูดี
ดูค่ะ ปีนขึ้นก็เมื่อยลงก็เมื่อย
ดีมื้อนี้
เนี่ยไม่เหมือนเนี่ย
ตั้งแต่
อันนี้บ๊ายบาย
ทีมงานวัยรุ่นลาไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
คลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ